ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสายรูดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ผลสรุปและแนวทางต่อนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เสียงแหบ เสียงแหบนะคะ พอเสียงดังและเสียงหายนะคะ พี่น้อง ก็สรุปนะคะของวันที่สองเดือนหกปีหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสายรูดนะคะ ให้เด่นหนึ่งไปนะคะสำหรับ วันที่สองนะคะ พี่น้องนี่ ถ้าไม่เชื่อก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะ พี่น้อง ฮานอยนะคะ แอดก็จะลงให้สองคลิปนะคะ มีสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็จะลงให้ประมาณสองทุ่มนะคะ ยี่สิบนาฬิกานะคะ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะคะ พี่น้องจ๋าถ้า แอดเสร็จเรื่องไวก็จะลงให้ไวนะคะ สำหรับวันที่สองนะคะ แอดให้เด่นหนึ่งไปนะคะ รูดที่หนึ่งนะคะ พี่น้อง รอบพิเศษนะคะ เจาะรอบอ่าเจาะพิเศษปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ พี่น้อง แอดก็เจาะเข้านะคะ สี่หนึ่งนะคะ ตัวกลับนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ เด่นหนึ่งมานะคะ ตัวรูดมานะคะ หนึ่งสี่นะคะ พี่น้องจ๋ามานะคะ มาตัวกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนบนนะคะ บนพิเศษนะคะ แปดสี่นะคะ ไม่มานะคะ พอแอดให้เด่นหนึ่งไปนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ แปดสี่อีกนะคะ ไม่มาเนาะ ส่วนรอบปกติบนนะคะ เจ็ดสี่นะคะ มาอีกสองเด้งนะคะ พี่น้อง ตัวกลับอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ รอบ วี ไอ พี หกเก้านะคะ แอดให้เด่นหนึ่งไปนะคะ ไม่เข้านะคะ ส่วนรอบรอบ วี ไอ พี บนนะคะ เก้าห้าหนึ่งนะคะ ตัวกลับตัวชอบอีกนะคะ พี่น้องจ๋าตัวชอบอีกนะคะ หนึ่งสี่กับหนึ่งห้านะคะ แอดชอบนะคะ ทั้งคู่เนาะ ก็แตกสามน้อยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอแสดงความดีใจยินดีกับพี่น้องของเราด้วยนะคะ ที่ตามสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ สามนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันที่สามเดือนหกปีหกสี่นะคะ กับแอด เพียรพารวยนะคะแอด เพียรพารวยนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสายรูดนะคะ ก็ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า บางวันก็อาจจะมาแบบเด้งๆนะคะ บางวันก็อาจจะหลุดนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ไฟก็เพิ่งมานะคะ ไฟฟ้าเพิ่งจะมานะคะ ไฟดับเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ พี่น้องเพิ่งจะมานะคะ บ้านแอดกันดารมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันที่สามเดือนหกปีหกสี่นะคะ แอดให้เด่นนะคะ เด่นห้านะคะ เม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดที่ห้าเลยนะคะ พี่น้อง แอดก็จะรูดนะคะ รูดแล้วก็เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ เฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะคะ คงยังไม่ทันทราบนะคะ เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เก่าก็คงจะทราบเนาะ แอดจะเน้นให้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชอบสายเจาะเนาะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้อง ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ แนวทางร่วมกันเนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ พี่น้อง ก็จะมีนะคะ ห้าห้าก่อนเลยนะคะ ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าสามนะคะ ห้าสองและห้าศูนย์นะคะ พี่น้อง ถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณานะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยอีกรอบนึงนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่านนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ